มารับอยู่หน่อยได้ไหมท่าเรือ
ยูลงน้ำได้ปะยูลงน้ำได้ปะ
หนีอยู่ลงน้ำเขาตาม
โอเค
เอาควักทำไม
โทรศัพท์หรือเปล่าดูดีๆมันมีที่ไหน
เอ๊ะนี่จะโดนคดีอะไรบ้างครับโลโล
ใครไม่ตัวจกปูนอย่างเดียวครับผมผมเรียกทนายได้ไหม ผมมีทนายนะ
อืม
น้อง
หนู
เขายังเด็กอยู่เลยพี่เขาจะไปเทงใครได้
หนูเรียนนาฏศิลป์มาครับก็อยากจะโชว์เฉยๆอะครับเมื่อกี้
คือน้องหนูแบบ
แต่แต่พกอาวุธสองชิ้นเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่จะโดนไล่ว่ะแล้วมีทั้งปูนมีทั้ง ตาสะท้อนแสงไฟ ทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลเนี่ยคือมันไม่ต้องไปจกจุดใหญ่ๆมันก็ อุ้ยไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งยิงนะครับตำรวจ ไม่แล้วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมา โหดูเขาไม่ให้หนูได้เล่นเลย หมูอยู่ว่าอยู่เกม ที่มีลมหายใจ แต่แล้วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ ขอให้เธอได้ทำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไหร่ อารมณ์สุดท้าย เราอย่าหยุดเราอย่าหยุดเราแข็งใจไว้ ไปต่อเราอย่าหยุด ตำรวจมาตั้งสองคนโดนยิงทีก็โดนสองล้อ เราอย่าหยุดเราอย่าหยุด เฮ้ยเมาเมาจัดเฮ้ยเมาจัด เราไปอยู่ แนวกระซิบเบาเบาไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคนผ่อนคลายหยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ <laughs> แม่งเพลงโคตรได้อะ
เขาบอกขอผ่านก่อนก็
มารับอยู่หน่อยได้ไหมท่าเรือ หนีอยู่
อะไรแบบ ทำอะไรอ่ะ
หนีตำรวจวิ่งหนีอยู่
อ่า ได้ปะ ไม่ใช่ได้มาไว้หมู ยูลงน้ำได้ปะยูลงน้ำได้ปะ
หนีอยู่ลงน้ำเขาตาม
โอเคโอเคโอเคไม่แบบ
ตรงมึงตรงเรือตู้คอนเทนเนอร์
จะคอยอยู่ห่างๆแล้วกันเพราะมันเหมือนค่อยไปใช่ไม่ได้ต้องรอยูแบบออกห่างจากเขาก่อนอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เรื่อยๆเลยว่าเรื่อยๆเลย
เส้นอยู่ควักอาวุธแล้ว
ตีตำรวจเลย
เส้น
ยังอยู่
ตีได้
เออตีจะตีก็
ตายตำรวจตาย
กับ
<laughs>
อยู่ในน้ำ อุ้มลงแล้วมันกระโดดลงน้ำ
เขาตามสุดจัดอ่ะ
มาควักทำไม
โทรศัพท์หรือเปล่าดูดีๆมันมีที่ไหนเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันเป็นโทรศัพท์
ไม่ใช่
เอาดูดีๆดิมันเป็นโทรศัพท์ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์เนี่ยเห็นยัง ไหนดูสิดูดีๆหยุดแล้วดูดีๆมันเป็นโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหม ถือโทรศัพท์อยู่
ใช่ อ่า
หนูถือโทรศัพท์
งั้นเราขึ้นสวนมาทำไมกะจะจ้วกเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่ใช่มันเป็นโทรศัพท์
โทรศัพท์เหรอ
ฝันหรือเปล่ามันฝันหรือเปล่า
นี่คือเอารถ
ไหนอะแล้วใคร
มันฝั่งนู้นมันมันฝั่งนู้นไอ้ทิกกี้
ไหนขออนุญาตคนต่อแป๊บ
โทรศัพท์ มันเป็นโทรศัพท์ ในมือมันถือโทรศัพท์อยู่คุณตำรวจคุณตูซี่ใช่ไหมครับ
อืมทั้งโทรศัพท์ทั้งมีด ไม่เอานะ
โทรศัพท์ไม่เอามันเป็นโทรศัพท์ เนี่ยถือโทรศัพท์อยู่
ทิกกี้ไปเอารถก็ได้มาเออว่าไง
และไอคนในวอลก็เชียร์กูหนักเลยนะแทงเลยแทงเลย
ฝั่งนู้นนู่น ฝั่งฝั่งทางเข้าทางหน้าเห็นปะเห็นปะ ถ้าเราว่ายไปอะมันจะอันนั้นไง เขาจะตาย
ไม่ตายไปเลย
เดี๋ยว จดบัตรไว้ก่อน
<laughs>
มาละเสียงคุ้น
หนูถือโทรศัพท์บอกพี่ตำรวจคนเมื่อกี้ว่าหนูถือโทรศัพท์เนี่ยในมือมันก็ถืออยู่โทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมเนาะ
ๆอ๋อ โอเคโอเคโอเค
ถือโทรศัพท์นะ ไม่อยู่ไม่ได้บอกเพื่อนด้วยว่าให้มา
เมื่อกี้เองต้องเอารถมารับนะเดี๋ยวเดินไปก่อนก็ได้ ใช้สเก็ตบอร์ดไม่ได้นะ ต้องวิ่งอย่างเดียวนะพี่ต้องวิ่งอย่างเดียว ห้ามใช้สเก็ตบอร์ดแล้ว
ทำไมอะครับไม่ให้ใช้เหรอ
ไม่ใช่ละต้องวิ่งถ้าถ้ารถอยู่ตรงข้ามหรืออะไรเงี้ยก็ต้อง
ไม่มีทางออกนะอันเนี้ยตกนะ
วิ่งอย่างเดียว
<laughs> ไม่ <laughs> ตกนะตกน้ำนะ
เอ้ยไม่ตกไม่ตก
<laughs>
มีทางออกเสมอ
พี่ตำรวจมากันสองคนคุยกันไม่ได้เหรอใครยิงก่อนยิงหลังอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้หนูโดนยิงพร้อมกันสองอันน่ะมันก็ไปไม่เป็นเลยอ่ะยังไม่ได้ทำเลยเลยอ่ะ
ต้อง
พี่จะเป่ายิงฉุบกันดีใครยิงก่อนใครยิงหลัง ไม่งั้นคนขับห้ามยิงสิ
โอ้ยไม่ได้
เหมือนโดนลุมอ่ะมาสองคนน่ะ หนูโดนลุมเลย
จับ จับขาใหญ่ได้อ่ะพี่
ขาใหญ่อะ
ไอยูเอสโคบาพี่
เนี่ยเขาอุ้มกันไม่ไปจับคนอุ้มนะ
ไหนอะไม่เห็นใครอุ้มเลย
เมื่อกี้ไง
ไม่มีใครอุ้ม
เมื่อกี้เขาอุ้มกันซ่อมรถอยู่ตรงพาไม่เชื่อไปดู
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เชื่อไปดู
พี่จะ จะเกียร์ไปจะเกียร์ไป
เออตรงพาวอ่ะ
เกียร์ เกียร์ไปจะเกียร์ไป
เอ้ยอันนี้จะโดนคดีอะไรบ้างครับโลโล
ใครไม่โดนจกปูนอย่างเดียวครับ
เออ
โดนจกปูนกับควักโทร
เอ่อ ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่คร
ใช่หรอัโดนโดนทำร้ายแล้วเหรอครับ
บ
ใช่ควัก
โดนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โทร ควักโทรศัพท์เฉยๆนะครับ เนี่ย โทรศัพท์มันก็ติดมืออียู่
ม เมื่อกี้ก็ท่าจ้วงเลยเมื่อกี้
ขอพยานด้วยครับ ขอพยานในพื้นที่ด้วยครับ
เออขอขอพยานด้วยครับขอพยานหน่อยได้ไหม
ผม ผมมีทนายนะครับ
ฮะ
ผมตระกูลใหญ่ด้วย ผมเรียกทนายได้ไหม ผมผมเรียกทนายได้ไหม ผมมีทนายนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่แทงยังไงครับเนี่ยแบบน้องหนูอาจจะแบบเผลอไปโดนหรือเปล่าในจังหวะที่แบบนี้
ใช่ ไม่ยังไม่ไม่มีเลือดเลยเพราะว่า
เออไม่มีเลือดหรือเปล่าเออไม่มี
<laughs>
ใช่ค่ะไม่มีเลือดเลย
เลือด
หนูถือโทรศัพท์ไงมันจะมี
เอ่อ
จริง
เลือดได้ยังไง
จริงจริงจริง
อืมแค่ออกท่าทางก็ถือว่าเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายแล้ว
ไม่ไม่แบบมันมันแบบว่า
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้หนูรำไทยหรือเปล่า เรียนนาฏศิลป์มาครับ พ่อส่งตั้งแต่เด็กเลย
อืม
คือไม่คือน้องหนูเขาอาจจะแบบว่าเห็นยุงเกาะที่ตัวพี่หรือเปล่าพี่สุนินพี่
เรียนนาฏศิลป์
อืม
ไม่รู้
ใช่หรือเปล่า
จริงจริงจริง
ใช่ครับใช่ครับนาฏศิลป์ไทยอะครับเมื่อกี้
หนึ่ง
อืม
หนูเรียนมาตั้งแต่เด็กเลย
สองหมื่นห้าสามหมื่นสองชั่วโมงสามชั่วโมง
โห โห
โอ้
โหฮะ
โห
ทั้งหมดสามชั่วโมงครับไม่รวมคดีปูน
เฮ้ย ผมว่าเรื่องนี้มันยอมความได้เรื่องนี้มันยอมความได้แต่ว่าเรื่องนี้มันยอมความได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดแบบว่าคือน้องหนูเขา
โห อันนี้อุ้มหอบอะครับเนี่ย
เออ เออน้องน้องหนูเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแบบว่า
โห โห ยังไม่มีเลือดเลยครับ
จังหวะพลาดครับจังหวะพลาดแบบอันนี้ไงมันพอดี
จริงครับในมือหนูก็ถืออยู่อะครับ โทรศัพท์อะมันถืออยู่นะ
เออเนี่ยใช่
มันเป็นโทรศัพท์นะ
คือเรื่องนี้ผมว่ามันมันยอมความได้นะครับเรื่อง
อืมไม่ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่
โอเคครับโอเคครับ
เอ้า
พี่เจ้าหน้าที่ ถ้าเป็นจิตใจหนูก็ยอมรับได้อยู่อะครับ
อ้าว
แต่ถ้าทางร่างกายมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
<laughs> ไม่มันแค่ลำแบบพี่อาจจะจิตตกไปเองหรือเปล่าคือน้องหนูเขาเขายังเด็กอยู่เลยพี่เขาจะไปเทงใครได้
หนู หนูเรียนนาฏศิลป์มาครับ
เออ
ก็อยากจะโชว์เฉยๆอะครับเมื่อกี้
ใช่แทงใครได้
คือน้องหนูแบบ
แต่แต่พกอาวุธสองชิ้นเลยนะจะทำร้ายใครได้อะ
โอ้ แต่ไม่เคยควักเลยครับควักโทรศัพท์
ไม่เอามันก็ต้องพกไว้ก่อนเออ
เฮ้ย
อย่างเดียวเลยครับ อันเนี้ย
จริง
ควักโทรศัพท์อย่างเดียวเลยครับ
ผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกพี่อาจจะแบบภาพภาพแบบว่าตาฝาดอะว่าแบบที่จริงพี่อาจจะโดนมดกัดก็ได้จริงๆแต่ว่าพี่อาจตาฝาดอะเห็นว่าพี่ต้องใส่แว่นเลยมันนี่โอ้โหฟังกูพูดเลย
สามหมื่นสี่หมื่น
<laughs>
อันเจลสามชั่วโมง
เอาเลยเหรอ
จะมีไหม
มีเอยูมีหรือเปล่า
มีหมดครับมีหมด
เอายูมียูมีเรื่องของยูก้าได้
มีใช่ไหมสามชั่วโมงหกใบครึ่งชั่วโมงรัวๆเลยอะ
ดึงไปเลยค่ะไม่เป็นไร
หกใบ โอเคเรียบร้อย
เนี่ยแบบพี่ลองตัดตัดแว่นหน่อยนะพี่ในความเป็นจริงอ่ะน้องหนูเขาอาจจะแบบอันนี้ก็ได้
อืม
อุ้ยโดเซนเขาหมายถึงเพลง
ควักนี่แหละควักนี่แหละ
เพลงของเนี่ย
ควักตั้งแต่ขึ้นคอนเทนเนอร์แล้ว
อะไร
เอางี้
อะไรเนี่ยเนี่ยถือโทรศัพท์ยูเนี่ยหนูถือไม่หยุดเลยเนี่ย
เอางี้ขอดำเนินคดีความอาคีแหละมันฆ่าหนูเมื่อวาน
ถือให้ดูตลอด <laughs>
อ่ะ
นะ
มันฆ่าหนูหน้าสอนอเลยเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยหน้าสอนอเลยเหรอ
อุ๊ย
เออเออ
อุ๊ยอุ๊ย
ใช่ครับอาคี
แจ้งความไหมแจ้งความไหมแจ้งความไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากลับมาแจ้งความเขาเดี๋ยวกลับมาแจ้งความเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อุ๊ย ใช่ครับ ใช่ครับ แค่นี้ต้องชำระอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถมาปะเลยรถรถของตัวเองไหม
รถตกน้ำ
ของตัวเองใช่ไหม
ขับ ไม่ใช่รถของพี่อะไรนะ
มอไซค์มันสามารถขับเข้าไปแบบ เข้าไปในพวก
ใครให้รถอายุยืมมาหรือไปพาวรถด้วย
เอาเอาจริงๆยูมียาในในตัวด้วยสามอันแต่เขาไม่
สามารถขับเข้าไปแบบใน
เขาเขา
ไม่เห็นนะ
บ้านเลยได้ไหมพวกบ้านเลขห้าเลข
ไม่คิด เขาไม่คิดน่าจะ
ใช่เหรอเพราะว่ามันคนละคดีเหรอแต่
ไอ้ค่าเลขหกเหรอ
ใช่ถ้าขับมอไซค์มันขับเข้าไปข้างในได้ไหมคะ
มันคือของดำเหมือนกันนะ หรือว่ามันมันไม่คิดของมันปกติอยู่แล้วอะ
ได้ได้
ไม่ไม่เขาก็ต้องคิดถ้าเขาเห็นของในตัวแต่เขาอาจจะไม่เห็นแต่เราก็ดีแล้วไม่ต้องมาทักทวงเขาหรอก
อ๋อ เออใช่ เออ
ไม่ต้องมาทักทวงเขาหรอกไม่ต้องไปหาบ้านดีกว่า
ไม่เมื่อกี้อยู่จะรอดนะเว้ยอยู่ อยู่ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วแล้วก็ควักมีดแบบที่เขาบอกอะ แต่เขายิง
มันมันแทงไม่ทันหรอเขาควักเขาพับใช่
ไม่บูทบูทเข้าบูทเข้าแล้วแต่ว่ามันยิงโดนตัวก่อนล้มล้มต่อหน้าเขาเลยอะ
เขาเขามีสองคนไงใช่ไหมเมื่อกี้
เขามีคนเดียวเขายิงอยู่โดนอะดิ
จังหวะง้างไง
ใช่เหรอที่นี่ไม่มียากันสตันเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก มันไม่มียังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่แต่เมื่อกี้อยู่โดนปูนไง จุจกปูนแต่มันมียาในตัวด้วย
โอ้ ต้องรอ อันนี้เขาอันนี้เขาน่าจะยังเขายังตีไม่จบอ่ะ ไอ้พวกแก๊งอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ไม่รู้จุดยาด้วย
เดี๋ยวต้องไปหาบ้าน จริงๆก็คล้ายๆให้หน่อยว่าแบบ แค่มันไม่ตรงกันเฉยๆมันแบบสถานที่มันมันเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าต้องขายตอนแบบ
ควันตาม
ไม่เป็นไรนะยูได้แทงตำรวจหรือเปล่า
เกือบแทงเกือบสนุกละเมื่อกี้
เดี๋ยว
เก่งมากแทงตำรวจเอาอีก
แค่แบบกูอธิบายตำรวจหรือเปล่าอะไร
สี่หมื่นสาม
ว่ารับรับ